อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Ghost พันทิปจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ไปรับฟังกันเลย เรื่องที่บ้านมีศาลไหม สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากมาเล่าเรื่องที่ผมไม่มีวันลืม มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงกับตัวผมเอง ตอนที่ผมเข้าไปรักษาตัวในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดทางภาคเหนือ เพราะป่วยเป็นไข้เลือดออก ผมนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนั้นหลายวัน ช่วงแรกๆก็ไม่มีอะไรแปลก จนกระทั่งคืนหนึ่ง เวลาราวๆ 2:00 ถึง 3:00ผมตื่นขึ้นมาด้วยเสียงบางอย่าง ผมหันไปมองเตียงข้างๆ ซึ่งเป็นพี่ผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อพี่แมน แกนอนอยู่ไม่กี่เตียงจากผม พี่แมนเข้ามาผ่าตัดอะไรบางอย่าง เราเคยคุยกันนิดหน่อย แต่ไม่รู้จักกันดีนัก ตอนนั้นที่ผมเห็นคือพี่แมนกำลังชักเกร็งตาเบิกโพงจนเกือบถลนออกมาจากเบ้าเอาไว้ ผมตกใจมาก เลยรีบกดเรียกพยาบาล พยาบาลกับหมอก็วิ่งเข้ามา พาพี่แมนไปห้องฉุกเฉิน ทั้งห้องรวมคืนนั้นไม่มีใครได้นอนต่อเลย เช้ามาผมเลยถามพยาบาลว่าพี่แมนเป็นยังไงบ้าง พยาบาลก็บอกว่า ตอนนี้ยังเฝ้าดูอาการอยู่ค่ะ ตอนเกิดอาการเหมือนจะหยุดหายใจไปพักหนึ่งเลย ผมก็ได้แต่ภาวนาขอให้แกปลอดภัย ผ่านไปประมาณ 1-2 วัน คืนหนึ่งผมตื่นมาเข้าห้องน้ำแล้วเห็นว่าพี่แมนกลับมานอนที่เตียงแล้ว แกเอาผ้าห่มคลุมตัวนิ่งๆ ตอนเดินกลับมาที่เตียงผม ได้ยินเสียงแผ่วๆเรียกว่า อ้ำผมหันไป พี่แมนหันหน้ามาทางผม ยิ้มให้ ผมเลยถามเบาๆ ดีขึ้นแล้วเหรอครับ เขาพูดกลับมาด้วยเสียงเบาๆว่า ดีแล้ว สบายมากแล้วตอนนี้ ผมรู้สึกโล่งใจมาก เพราะภาพที่เห็นแกชักวันนั้นมันน่ากลัวจริงๆ แต่แล้วพี่แมนก็พูดประโยคที่ผมไม่เข้าใจ ที่บ้านมีศาลไหม ผมงงเลยถามกลับไป อะไรนะพี่ พี่แมนไม่ได้ตอบอะไร แค่ยิ้ม แล้วล้มตัวนอนหันหลังให้ผม ตอนเช้า ผมตื่นขึ้นมาเตียงของพี่แมนว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่เลย ผมเลยถามพยาบาลว่า พี่แมนไปไหนหรอครับ พยาบาลชะงักไปนิดหนึ่ง แล้วก็บอกว่า พี่เขาเสียไปเมื่อ2 วันก่อนแล้วค่ะ ผมช็อกไปพักหนึ่ง เมื่อคืนผมยังคุยกับพี่เขาอยู่เลย ผมเลยเล่าให้พยาบาลฟังว่าผมเห็นพี่แมนเมื่อคืนนี้เอง พยาบาลทำหน้าเครียดแล้วบอกว่า ไม่ใช่คนไข้คนอื่นแน่ ๆ เพราะเตียงนั้นยังไม่มีใครมาใช้ หลังจากผมออกจากโรงพยาบาล ทุกอย่างก็เริ่มแปลกขึ้น มีเสียงคนเคาะห้องตอนกลางคืน มีเงาคนเดินผ่านในบ้าน หมาที่บ้านก็เห่าไปที่ความว่างเปล่าหน้าบ้าน หนักสุดคือวันหนึ่ง แม่ผมเจอผู้ชายแปลกหน้ามายืนหน้าบ้าน แกพูดกับแม่ว่า ที่บ้านมีศาลไหม แม่ตอบว่า ไม่มีค่ะ มีแต่หิ้งพระ ผู้ชายคนนั้นยิ้มแล้วเดินจากไปเฉยๆ แต่คืนนั้นแกกลับมายืนหน้าบ้านอีก ตอนนี้เป็นแบบนี้มาเกือบอาทิตย์แล้วครับ ถ้าเป็นคุณจะทำยังไง